มา สบายดีพี่น้องแฟดเขาคือเปิดคักแท้
<laughs> สบายดีเด้อ
มาพี่น้องมา
กินส้ม หมากกระทัน
กินส้มมักกะทันมักกะทันพี่น้อง
อืม หมากกระทัน
อืม
ส่วนไปหน่อยกินส้มหมากกระทันใหญ่เด้อ มา
เริ่มเนาะ
กินนำกัน หาแต่แนวกินทั้งวัน
มันมีเวียกนะ
อืม น้องคนบ่มีเวียกน้องคนขี้ข้านคือว่าอะไรซะ
พัดลมถึงห้องอืมถึงไงเอ๊ะ
ถืออยู่เย็นอยู่ มากระทันมาเด้อมาเด้อลูกหลานกินน้ำแม่หมอนนะ
ทงเถอะเขาซื้อมา
สิบห้า
พอซื้อเยอะ มันก็พอซื้อได้เลย
พอซื้อบ่
อืม
ส่งสิบห้าพันเขาขายในโลกเด้ ในรถโล่
เออ
โล่นะ
อืมอืมเออรออีเจ้านะฮะ
หืม
รอผลไม้บ่
โล่ผลไม้ผู้หญิงนะ
อืม
มันขายตนาคิวรถกันเฮี้ยงกันกับอันรถขายกาแฟหนอกาแฟนมมาแหละ
อืม
นะฮะแหละ
อ๋อไอ้กบอ่ะ
ซื้อมันกบเปล่า
ไอ้กบเออ
สุกโล่ขายเห็นไหม
อืม ซาเล้งแล้ว ซาเล้งเนี่ยมันผลไม้มัน
เออ อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สังเกตเบิ่ง
ซาเล้งซาเล้งเราครับ
มา
เรา
กินส้มหมากกะทันจังว่าเห็นเบิ่งซื้อกินมันก็นะมันแซ่บบ่หมากกะทันนี่ว่ะ
ไอ้กบ นี่เขาเขากับเจียว
บ่เคยซื้อจักเทื่อ
อืม เอาแล้วบัดนี้มันห้องเลขสิออกบ่เนาะมันคันมันจนคันแท้คันว่าบัดนี้ ยันอยู่เลขไก่นะไอ้หมู ไก่กันก็ตีเป็นเลข
อาจารย์สีอาจารย์ส่งเลขมาให้คนนะ
อันเลขยังในเพิ่นส่งมาน่ะ
หมู นาคยักษ์คู เสือ แมว กบ
อืมนี่เลขกบ
กระต่าย
ป้าต้องหาสัตว์ของฉัน
อืมหกสัตว์
เอาเงินมาให้มันซื้อกระดักกระเดือกของฉัน
สี่อาจารย์ส่งมาให้มา หากคอยบ่อยากนำแหละบางทีเนี่ยเขาก็นำมดกูโตเลยให้ของจริงๆบ่เห็นใกล้ มันยังไปออกเลขหนูผม
บ่ถูกได้งวดมาเลยมันคนถูก
พอยอยากซื้อแต่กบตัวเดียวเท่านั้น
อืม
พอยยังนำตัวกบมาแล้ว ชาวสี่หกสี่ถือผู้ซื้อก็ยากนะ ซื้อปองหาพันกีบ
อืม อ่าพันกี่พอสิบพันเนาะ
สิบพันกีบพออืมชาวบาท
นำเบิ่งเนาะ
ถือซาบาทถือผู้ซื้อก็ยากเงินซาบาทสิบพันกีบนะ
อืม
นำน้องเบิ้ง
อ่ามันเป็นยังมาหา หนูเดี๋ยวมันออกมา โอ้ย จังขันแต่ขันว่าแต่ว่า
เราก็มีสัตว์มีปีกได้
หน้า
นาคยาคู
อะไร หมู
หมู กระต่าย แมวแมวบ้าน กบ ลิงอาจารย์หนึ่งพลิงอีก
เอาสิ ลิงบ่เป็นหรอก
โอ้บอกว่า บ่ซื้อดอก ให้ก็ให้เด้อ
หลายคนเนาะ
อืม บักเขาซื้อมากูโตเบนไก่
เอาแต่นางโดนเช่าสี่พอ เช่าสี่หกสี่พอ
อืม
คู่ละห้าพันพอ
อืมพอพอได้พัง
เออไปถูกไงมันอยู่ในหันนะต่อได้เอามา
เออซื้อทางนั้นนะพอ แล้วสี่หกสี่
อ้าว นั่งอ้นแล้วไปซะ
เอาแต่ไม่อยากนอน
นอนหลักแรงนะอืม
มันนอนแล้วมันตื่นเมื่อกี้เนี่ยมันนอนแล้ว
มันรับแล้ว
เออหลับแล้วมันตื่น
อืม
ตื่นแล้วเข้าไปกอมมันอีกบัดนี้
อืม เล็กน้อยนะครับ
ลูกสาวเที่ยวกับมาดินน้ำนั่งลุงในห้องเลย
เมื่อแล้ว
เมื่อละ
เมื่อตะกี้เนี่ย มันจะได้ไปปากเซ่แล้วก็ยังมาข้ออยู่ด้วยทำกัน
มือใดไปบอกเคคือว่าวันที่เช้า
บ่อันนานาได้เซ็งวันที่สิบหกอานาวันอาทิตย์นี่แหละเขาให้ลูกเขาไปนะวันอาทิตย์ที่มานี่แหละวันอาทิตย์นี่เดินทาง ให้มันไปเลยไปเซ็งแล้วก็มาก่อน
เออ
เซ็งแล้วก็ มารอฟังผลมาอานาว่าเซ็งอานาอันอันเซ็งเขาได้บ่เขาต้องได้ได้เซ็งเขาคักแน่ได้มาหา
ไปไป
เซ็งเขามาหา
ไปเรียนยังไง
ไปเรียนอันนั้นบริหาร บริหารการอะไรธุรกิจ
เออไปเรียนบริหารภายบริหารบริหารบัญชี
บัญชีเออ บัญชีเออเรียนเกี่ยวกับบัญชีมันจะหาเวียกง่าย
เออเดิน สิไปวันอาทิตย์ไปอาทิตย์แล้วไปเซ็ง
สี่ปี ไปเซ็งก่อนเออไปเซ็งแล้วแล้วก็มา
ไปเซ็งแล้วล่ะมา
มันอยากมาก็มารถใกล้มึงไว้ขี่รถมารถนี่
เออ
อืมค่ารถแสนห้าสองแสนหนึ่ง
อืม
เขาส่งฮอดเฮือนรถกะ
อืม
เนาะ รถตู้หั่นเด้ ส่งฮอดเฮือนมาหับฮอดเฮือนรถตู้กะ
ไปส่งเพื่อนคุณบ่
เออ
บ่ปักเซ่เห็นบ่
ปากเซ่ก็ฮอดเฮือนเนี่ยก็ฮอดเขามาส่งได้ถึงที่ได้
เออมีรถอันพาไปบ่เลยนะ
เบอร์โทร อืมรถตู้อะแล้วขี่รถตู้ไป
บ้านเฮานี่ได้
อืม
ฉันสิไปรถเขาจะมาหับอยู่เฮือนบ่
เออเขาขึ้นอยู่ในคิวนะก็ได้ ว่าจะเขาหับอยู่เพื่อนกัน
อืม
เอาตอนนั้นโทรบอกเขามาหับเด้อเวลาเท่านั้นเท่านั้น นะเวลาเขาเจ้าออกอะไรเขาไปกัน
อืม แต่มันมีรถโดยสารนี่บ่ได้รถฮะ
รถโดยสารนี่แหล้ว
เออรถโดยสารบ่แม่นว่ารถอัน
เออบ่แม่นรถส่วนตัวได้บ่แม่นได้รถโดยสาร
นำเที่ยวอ๋อ อืม
อืมค่ารถนั้นอันนั้นสองแสนนี่แหละ พอมันพาไปมันเห็น
พอบ่สิพาลง
พอแล้วอะแล้ว
ไปสิปล่อยมันไปผู้เดียว
เออมันก็บ่ฮู้หยังดอก
อืม
พ่อผู้แล้วเราหมู่คู่เราหลายลูกหลานเราสอนอยู่หั่น
เออ แม่นแล้วให้พอแล้วพาไป
พ่อพาไปก็มีแต่เฮาอยู่
อืมแนะนำเว้ากับพี่กับน้อง
แสงทอง อืม
อืมเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
บอก เขาก็โทรนำอยู่ลูกหลานห่าง
อืม
ลูกอาติมลูกอาเนย นัดมื้อใดมานัดมื้อใดมาคนซ้ำกันในกระเจ้าค่ะ หัวเพียงหัว
อันนางน่ะอยู่ในสายนางน่ะกูเป็นตำรวจอ่ะ
น้องนิวอยู่อยู่ท่าแขกตำรวจท่าแขก
อยู่ตะแขกว่านางนิว
อืมให้เรียกอยู่ท่าแขกเราน่ะ
อืม
น้องนิวเราน่ะแล้วเรียบร้อยเลย ผ่านหมดแล้ว
อืม
เป็นร่างกายมีเงินเดือนกินเลย
มีเงินเดือนกินหรือเปล่า
ก็มีแล้วเป็นตำรวจสองล้านปลายสามล้านต่อคนนะ
อืม
สองล้านแปดเงินเดือนก็ยากแล้วเนาะเงินเดือนพนักงานเนาะ มันก็ได้ใส่สุดตำรวจอยู่ในของราชการเนาะ
อืม
ไปมอน สร้างมันว่ะ
นะพนักงานดีเลยแหละเป็นพนักงาน
อืมเป็นพนักงาน เหลือแต่ผู้เดียวนะ ลูกอยู่พุ่นสี่ปีผมก็ใจขมใจหายมา บ่ <laughs> บ่เคยห่างกันกับมันน่ะนะเนาะ
ยาดอกมันไม่พี่ไม่น้องทั้งพออยู่ทั้งบนก็ได้
อืมแม่น
มันก็อุ่นใจมีอามีอาอยู่
เออ เขาบ่สิบ่ปากกันนะ
คันว่าผู้อื่นเนี่ยว่าเขาก็เป็นห่วง
คนไทยได้ อืม
อันนี้อาอาเขาเองอยู่หัน
อืม แม่น
พอลุงเต็มอยู่หัน บ่ห่วงดอก
แม่น คิดฮอดลูกนี่แหละบ่ได้ห่วงว่าสิว่าอันนั้นอันนี้ดอกว่าสิซะ
เฮียนสี่ปีบอกคันเฮียนอ่ะ
เออปริญญาตรีฮะ
เออ
เหมือนว่ามัน มันไวเลยสองปีสามปีแล้วสี่ปี
สี่ปีเพิ่นจะจบ
ปิ่นมาเรียนอยู่สวรรค์อีปิ่นลูกอีหมอนกัน เรียนเรียนแผนกเดียวกันเนี่ย ปริญญาคือกันอีปิ่นกัน
นางปิ่นเฮียนอยู่สวรรค์
เงินสวรรค์มขสวรรค์นี่เรา
อืม
เขาเคยแม่นอยู่สวรรค์เขาลงทางเขาไปที่ขั้นเที่ยวให้ลูกเขาเที่ยวเนาะ
อืมไก่
อืมสามสิบโลให้ที่ไปดูเที่ยวเนาะไอ้มอน
อืมอืมนั่นไปเขาอยู่กับหัน
เอออันนั้นผัดใกล้ๆโรงเรียนดูหันได้ป่ะ
อืม
คือมันเที่ยวเช้าเที่ยวแรงเนาะ บ่ได้แล้ว ทางก็เปรี้ยว มาหนทางอันนั้นใกล้ไผบ่อันนี้บ่
ไปเถอะอ้น
อามาใหม่บ่
เห็นมาใหม่พี่ช้างไก่ผูตะเก่าหั่นนะ
อะไรมันไปอยู่ใส่ใจ
ไก่ผูคอกมันเก่าแล้วมันมันเข้ามามันออกมาได้เนาะ
อืม มันก็เห็นมันได้มันไปอยู่ใส่
ก็ยังไม่เห็นไปเฮือนอีอ้นมาเฮือนนี่
เออ
มันติดไก่แม่ตะอ้นอีอ้นน้อยหั่น
เออ
เดี๋ยวนี้นะเมียมันผักแล้วเดี๋ยวนี้นะ
มีมันผักเลย
เออ เมียมันผักแล้วมันบ่มีผู้เซิงมันแล้วบัดนี้ฮะ
เออ มันเลยค่ะ
ไก่ไก่นักอ้นน้อยกับแมงอ่อน
หาแม่ ไก่เฮือนเฮามันก็บ่กล้าข้ามหาแล้วก็นะไก่ผู้นั่นก็สิคึงใส่กันได้บัดนี้เออ
อืมมันก็ถูก
คึงกันแล้วบัดนี้
ที่แรกว่ามันเสียว่าคนหลักแต่แทนไปนอนอยู่คอกอ้นน้อย
โอ้โหยเนาะ
อืม เขาบ่ได้เอามันเขาเอาแต่ตัวซุ่มน้อยพอดีปิ้งนะเขาเอาช่วงนั้น
อืมอืม
สามตัวเขาเอานะ แล้วมัน
เขาเข้าทางอยู่หลังบ้านนั่นแหละเขาเข้าได้
จะเขาเขาทางใด
หลังบ้านเขาง่ายอย่างนั้นขึ้นนะ ลอดเข้างัดแล้วขึ้น
อืม
พวกขี้หลักมันก็เฮ็ดไปหมดทุกอันพันแนวแหละ
ไม่ไปเบิ่งมันนอนอยู่คอกบ่รู้นอนอยู่ไสเลย
อ่า
ถ้านอนอยู่คอกบ่เหลือ เขาเอาไปเหลือ
รับอยู่น้ำลูกบ่นางเนาะ
จักคงเคยรับอยู่บ่อะไร
มันก็สี่โมงแล้ว ไวเนาะอ๋อวันเวลา
เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อพากันกินส้มหมากกะทันก็ไม่น้อยอืมเป่าน้องหัวมวนโอเคบาย
ลาไปก่อนจ้า
อืม
สี่โมงแล้วไอ้หมอนไว้อะไร